ผม กับไก่เข้ามาแล้วครับ
ใกล้มาก
ครับพาย FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะ
มันคือ
กับทีมงานแหละครับพี่น้อง
มือคือใช่มือ
วันที่27ค่ะ
27
27มือมันมี31มือเว้ย
ครับผม
วันที่32มันกว่าพอดี
ค่ะ
ครับปู
สองที่32มันออกวันที่36 36มือผม
อุ้ย31มือค่ะ
31
ครับ
31กับ36เนาะ
31กับ36ปู
เออ
ท่านผู้ชมปู31กับ36เอาปูยังยืนยันในชุดในตารางบ่ครับผม
จะล่างคือเรา
ยังยืนยันในชุดในตาราง
แมันกระแสได้ดังมากกระทางเครื่องนี้แต่ล่างอย่างเดียว
ครับ
1 ปีหลุด2 ครั้งนี่ปูยังยืนยันในตารางเพราะว่ามันหลุดเจอหนึ่งฟันเก่าหาออกเก่าซี
อืม
พอของปูหัวกระหลุดบ่อยง่ายจ้ะ1 ปีหลุด2 ครั้งคันในตารางคันบ่มีตาราง ออกตัวไหนมาปูกับ บ่ได้ว่านำ
ครับปู
FC ก็จะเฝ้าเครียดให้ปู แอดมินก็จะเฝ้าเครียดให้ปู
ค่ะปู
มันเป็นแค่หมึกและปลายปากกาเป็นแค่จุดคำนวณ
บ่ไปตามกระแสเลขดังเนาะปูเนาะ
บ่ไป
ครับ
พระองค์นี้นี่จังได้กับบ่ไป
ครับ
40 50 ปีนี่บ่ไปนำกระแสอื่นเอาแต่เจ้าสิจบมาจากทางไหน
ครับ
เพราะเขากับด็อกเตอร์คือนั่นน่ะ ปลายปากกา
ยังยืนยันในชุดในตารางเลยครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ในแต่ล่างคือเรา
ครับ
ของปูก็ยังยืนยันในแต่ล่าง
ครับ เน้นย้ำบ่ปู
ฮะ
เน้นย้ำให้บ่ครับ
บ่ปูหันย้ำให้เด้
เอาปูคือสวดยังก่อนครับ
จวดเงินรอหา
สวดรอห้าสวดเหรียญรอห้าครับ
เหรียญรอห้า
ครับ
ที่มาจวดครั้งก่อนตั้งแต่วันที่12 เมษาเปิ้นหัวก็มาอีกบัดนี้
ครับปู
12 เมษาได้919กับ
ครับ
85มันออก919กับ58
โอ้
12 เมษาบ่เท่าบ่ทันได้มาเนาะ
ยังครับปูยัง
นี่ งวดนี้มาอีกรอบที่สอง
รอบที่สอง
เป็นรอบที่สอง
ครับ
เหรียญนี่เด้
เหรียญที่เอามาสวดบ่ครับปู เอาถ่ายรับชมน้ำกันครับท่านผู้ชมพี่น้อง
มันยังปูคือจ่องคักจ่องแน่ค่ะเจ้าค่ะ
<laughs> เพ่งเห็นตัวเลขบ่ปู
เพ่งคักไปค่ะปู
โอ้
เพ่งมันจะเห็น ชัดๆเลยบ่ปู
ตัวนี้สิพ่อสอนหน่อยก็มูเด้อตัวนี้เนี่ย นี่เป็นรอบที่สอง
รอบที่สอง
จวดจักรอบเลยฮะ ซุ่มที่เอาเหรียญมาสวดวันบ่แม่นมันบ่ตอนที่อยู่วัดเก่าบ่แม่นมันบ่อันนี้รอบที่สองนะ
แม่นอันนั้นรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่
รัชกาลที่ห้านะมาสวดรัชกาลที่หก อันนี้พศ2460เนี่ย
ครับ
โอ้ค่ะ
ครับ
2460
นี่ครับ
สวดเมื่อใดค่ะปูเนี่ย
วังหนึ่งนี่เดียวนี่
โอ้สดสดร้อนๆเลยเนาะค่ะปู
พูดนะคันบ่ค่าอยู่รถนี่แฮง
โอ้ นี่เราเหรียญนะปูเนาะครับ ครับพศ24
60
60
เอาตัวนี้แหละบ่ต้องเอาตัวไกล
ครับ
ค่ะ
เหรียญช้างสามเศียรนะครับปู
อ๋อทั้งนั้นเห็นบ่
ครับ
ท่านี้บ่เห็นครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆเบาเท่าโอ้
<laughs>
เบาขวนฟ้า
ค่ะ เห็นแล้วค่ะปู ค่ะ
เอาขวนฟ้าจะยกขึ้นสูงแล้วจะเห็นหน้าปู
ยังบ่เห็นครับยังบ่เห็นครับ
บ่ยอมซื้อหนาเห็นหัวไปแล้วเนาะ
ครับ
เป็นร้อยกว่าปีเนาะ105 ปีพุ่นครับ
บ่ฮู้จักปูไรตัวคณิตศาสตร์คิดได้แต่เลข
ค่ะ
นี่ครับ เหรียญที่ปู่ทำพิธี
นี่ทำพิธีสวดออกมาแล้ว
ครับปู
นี่เอาให้เพิ่นเบิ่งก่อน
อ๋อครับ
นี่เอาตัวนี้เพิ่นเบิ่งก่อนนี่
ครับปู
อืม
นี่เอฟที่จีนไหนแอดมินจีนไหนพิจารณาเบิ่ง
ครับ
แล้วเบิ่งหนึงนี่เวลานี่ตอนนี้
ปู
นะ
เห็นชัดนะปูเนาะ093หรือเปล่าปู
ก็เอาแต่จีจี
ครับ เปลี่ยนไปได้นะปูเนาะ ครับ
เบ้าเท่าจีไป93แต่ว่าปูสายเขมรดับเพราะ93จักอยู่บ่อยู่
ค่ะ
ดังมาโดดเลข
แต่ว่าแม่หมูว่าเป็น63
เบิดเท่านั้นคันบ่ออก63บ่มีหม่องออกเลขกัน
แม่นบ่ค่ะปู
เบิดเท่านั้นน่ะเพราะว่าลอตเตอรี่อยู่นี่ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นไปตุ่มมาไปเบิดแล้ว63จักไปแล้วจีจิตนี่
ครับปู
คันออก63อ่ะคันบ่ออกนี่ครับอยู่ทำไม่ได้คือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าข้าในภาษาไปไหนบ่ได้อยู่ดงบ่เป็น
คือเพิ่งว่ากระสวดแล้วคือจะไปซื้อไว้แท้ค่ะปู
ฮะ
คือเพิ่งหัวกระสวดแล้วบัดๆไหมค่ะ
ปูฟันไปก้อนแล้วเนี่ย
โอ้
ให้ไปเอาก้อนไว้เลยนี่ตัวนี้
ตรงกับชุดในตารางนะปูเนาะ
โอ้ค่ะ
ปูให้ไปก้อนแล้วนี่ไปแล้ว
ครับ
นี่
อืม
ปูเฮ็ดไว้จังจะมือแรก
ค่ะ
ครับ
นี่ครับ ตรงกับชุดในตารางนะครับพี่น้องเห็นชัดเจนไหมครับผม นี่ครับ63 60
นี่เห็นไหมเรียกสวดมี3มี0
ครับ
มี6
ครับ
ตัวนี้เด้อตัวนี้กลับมาเบิ่ง
ค่ะ
กลับมาเบิ่งขั้นกลับลงมาเป็น1
โอ้นี่บ่ครับ310นี่บ่ครับ
แม่ง
ครับ
กลับตัวหนึงลงมาเป็น61
เป็น
ใช่มึงผู้ใหญ่90ก็ไปกลับไปกลับมาอยู่ที่เก่าเห็นไหม
โอ้ ครับก็จะกลายไปเป็น310นะปูเนาะ
อืม
กับในชุดที่ท่านผู้ชม
390ทุกคน
นี่ครับ 063 310นะครับเนาะเป็นไปได้กับเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ63 61 60เนาะปูเนาะ
ได้จำเนี่ย
ครับเลขสวดเหรียญเนาะพี่น้องครับเหรียญโบราณ
แต่ตัวนี้ปล่อยไป
ครับ
ปล่อยไปแล้ว ที่แรกบ่มีผู้เห็นบ่ทันเห็นดอกเอาไปมาทะเลาะกันหลายพวกไป
ครับ
ไปทะเลาะหลายครับครูบาอาจารย์เพิ่นหลาย ตัวนี้ก็แม่นมันไปทะเลาะกันหลายเอาไปมาปูได้ตัดสินใจปูบ่อยากได้ดอกเนี่ย
ค่ะ
เอาครับ
ปูก็เลยเปลี่ยนไปจังคันว่าปูเปลี่ยนไปตัวใหม่ปูให้ลูกศิษย์ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้คันว่าเปลี่ยนไปตัวใหม่ก็ยังมาต่ำกันอีกอยู่กับตัว
ค่ะ
ครับผม
เปลี่ยนตัวนี้ไปก็ยังมาต่ำบัดนี้ปูสิเปลี่ยนตัวใหม่คือเอา
เอาตัวนี้ก็เปลี่ยนอีกบ่ปู
ฮะ
เอาชุดนี้ไหมครับ
บ่เปลี่ยนเปลี่ยนบ่เปลี่ยน
เอาชุดนี้ยังหนีบ่ปู ชุดนี้เป็นชุดไหนปูฟันโค้งสุดท้ายหรือจังไหน
ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ก็ให้เฮาเบิ่งซะก่อนแต่ว่าปูว่า
ครับ
ปูเคยเรียนว่าเลขหลักเลขหลักเลขหลักมันเนี่ยของปูมันอยู่เด้เนาะ
ครับ
ตามหลักที่เฮาเบิ่งกันว่า
ค่ะ
หลักสิบปูคืออยู่ แต่ตอน FC ต้องใช้ดุลพินิจว่า คือปูบ่ทันลงให้ดอกว่าตัวเต็มตัวหยัง
ครับ
ปูก็มักอยู่นี่ล่ะเนี่ยแต่เอาตัวนี้ นี่เห็นบ่นี่ตัวตรงมัน นี่ตัวตรงมัน นี่ตัวตรงมันเลยนี่เนี่ยตัวตรงมันคันเพิ่นนี่หลุดไป
เอา
เข้าใจว่า
ครับ
ครับ
คันเพิ่นนี่หลุดไปสิมานี่ปังเลย
โอ้ครับ
เป็น61ทันทีนะคะ
คันเพิ่นนี่หลุดปั๊บ
ครับ
ติดตัวนี้ทันที
เอา
ค่ะ
กลับมาชนกันนี่ปูนี่ครับ
แม่น นั่นน่ะ
3663
มาชนกันกับเลขสวด
ครับตรงกับเลขสวด เอาละปู
ฮะมา
คือว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนอีก
หืมปูน่ะ
ครับ
อย่าฟ้าวอย่าใจ
เอาคือจะว่าจะเปลี่ยนไปหลาย FC จะบอกคือจะบ่หลายตัวบ่ปู FC จะบ่ว่าบ่
บ่หลายบ่หลาย
ครับผม
ปูสิเปลี่ยนอยู่แม่งสิจัดลงไปน่ะ
ข้างจะครับ
อืม
อ่า
นี่ก็จ้างลงเยอะ
ครับ
อืมแห่งสิจ่อลงไป
ให้จ่อให้มาปู
ปน FC แอดมินเฮา
ครับ
ครับ
ปูยังยืนยันอยู่ในนี่คือเก่า
อยู่ในตาราง
อยู่ในช่องตารางสี่เหลี่ยมถ้าบ่มักที่ปูจับคู่ให้เอาตัวนี้ไปวิ่งน้ำกัน
ครับผม ครับ
ไปวิ่งใจน้ำกัน
ครับ
หืม
โอ้
คือปูยืน376ปูก็ยืนให้แล้ว673
ครับ
กันตามหลักของปูมา
ชุดสามตัวนี่ เปลี่ยนมันบ่ปู
หืม
ชุดสามตัวเนี่ย
ที่แรกไปแล้ว
ครับ
มันแบบไปตามกันหลาย
ครับ
ตัวนี้เอาไปตั้งแต่โอ้หลายมือแล้ว
ครับผม
อันนี้เบ้าเสาได้ไป
ย่างปูเน้นบ่ครับตัวนี้ชุดเนี่ย
เนี่ย
ย่างครับ
ปูเน้นในนี้
ครับ ใน
เอาครับ
417ก็อยู่ในตารางเนาะปูเนาะ
นี่ 417
ครับผม
ครับ
ครับ
714หรือ471
ครับผม
อยู่ในนี่ 310มันบ่นี่
ครับ
เลขตาราง063 063วนกันเบิดอยู่ในตาราง
อืม
เพราะว่าคันเลขในตารางกับเลขสวดตรงตัวใดเอามาตัวหมด
ครับ
บ่มีเปลี่ยน
ค่ะ
ครับ
FC เฮาเอาไปจับเลย
เอาไปจับเลยเนาะปูเนาะ
เอาไปจับเลยอยู่เล่นนี่
ครับ
บ่ต้องไปเฮือตามกระแสเลขที่มาปูฮู้จักโคตรนครนายกบ่
ครับ
นี่เพิ่น
ครับชั้นจรแม่นครับ
ไปนครนายกกันบ่
ครับ
โคตรนี่ฮู้จักเบิดอยู่โตฮู้จักเบิดอยู่กันสิบอกไปก็ ชื่อบ่เบิดมันหลาย
แปดนะปูเนาะ
5 6 7 8คือเป็นเลขหลักยืน
เป็นเลขหลักยืน
5 6 7 8คือหลักสิบบนอย่างเดียว
1 2 3 4เป็นหลักหน่วยบ่ปู
เป็นหลักหน่วยบนอย่างเดียว
เอาปูถามมาเลขที่ดังอ่ะ72มีโอกาสมาได้
มีมาได้
มีมาได้
มาได้แต่ว่าขั้นตามสูตรเด้
ตามสูตรครับปู
ขั้นตามสูตร7กับ3ไม่มาคู่กัน
ครับ
6กับ2ไม่มาคู่กัน1กับ5ไม่มาคู่กัน4กับ8ไม่มาคู่กัน
ครับ
ขั้นมันตรงขั้นออกเฉียงนี่ได้ขั้นรุดตัวนี้ปั๊บ72นี่ขั้นบ่ออก72ติด74ทันที
โอ้
ขั้นบ่ติด74ติด71กับ61
แต่อยู่ในชุดตารางปูเลยเนาะครับเนาะ
ในตาราง
เอาครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอได้ครับพี่น้องนี่ครับปูยังยืนยันชุดในตารางเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับผม
ตัวตรงสิบ่ออกปูสิบอกเลขนั่นจีได้ก็บ่ออกนี่ตัวตรงสิบ่ออกอย่าไปซื้อมันเสียเงิน
ครับ
62นี่ก็ตายแล้วเนี่ย73ก็ตายแล้วเนี่ย
ครับ
ตายคือมีอยู่ในหันอยู่ค่ะปูคือไม่ในชุดในตารางอยู่ค่ะ73นะคะ
กระช่างมันของปูปูลงไปมันเต็มเพราะมันอยู่ในตารางมันนี่
นะปูเนาะ
โอ้ค่ะ
คือว่าไง37เนี่ย
ค่ะ
มันในตาราง
เอา
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมพี่น้องแคปหน้าจอครับ
คือย้ำในนี่คือ
ยังยืนยันชุดในตารางครับ3ตัว3ตัวปูเปลี่ยนมาตัวนี้นะปูเนาะ3ตัวเปลี่ยนมา417เนี่ยปู
จะเฝ้าบ่ถอเฝ้า
ครับ
คืออยู่นี่ในตารางปู
ค่ะ
มันบ่มี72
ครับ
เห็นบ่
ครับ
72บ่มีปูฟัน71กับ74เห็นบ่เนี่ย
ครับ
โอ้ค่ะ
ฟันที่71กับ74เนาะปูเนาะ
นี่มีเท่านี้
ชุด3ตัวนะปู417ป่ะครับ
417
417
471
471อ๋อ
ตรงๆเด้ขั้น471คือหลัก10ของปู
ค่ะ
นี่ครับ
ขั้นปูว่า
7อยู่หลัก10
ถ้า71 71บ่มาติด61ทันที
ค่ะปู
ปูสีย้ำเลยมันคือหลัก10 6กับ7คือหลัก10บน
ครับปู
คันบ่มา71จะติด61
ครับผม
แต่ว่าปูก็มักอยู่72แต่ว่ามันเป็นเลขดัง
ครับ
คันมันออกผู้ใดชื่อได้ดีใจนำ
ครับ
แต่มันบัดติดดับปูดับในตารางบ่มี2
ค่ะ
อย่างนี้
ถ้าปูฟันยืนยันเลยค่ะ ว่าปูฟันตัวใดค่ะ
ฟันตัวที่ว่าไปมือ
ตัวใดล่ะค่ะ
ตัวนั้นละ
71 74
โอ้71 74ค่ะ
ฟันธงอีหลีบัดมันสิออก
ครับปู
แต่ว่าคันหาโมงแดงมาบอก
417นี่
ค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทางของพระอาจารย์สายเขมรเนาะค่ะในงวดวันที่1กันยายนพศ2565เนาะค่ะ ปูยังยืนยันเลขตารางคือเก่าเนาะค่ะ ปู อันนี้ก็เป็นเลขเงินห้างเนาะค่ะ สวดใหม่ๆสดๆร้อนๆเนาะค่ะ ปูเนาะ
จับ
ค่ะ จับออกมาก็ได้063เนาะค่ะ310แล้วแต่ผู้ใดจะจับเอาเนาะค่ะ ว่าเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สองตัว
สองตัวก็มี63 61 10เนาะค่ะ ค่ะ
เด็กเราหาได้มันเงินห้างเนี่ย
โอ้ล่อหาเนาะค่ะว่าแม่หมูบอกผิด เลขเงินล่อหาเนาะค่ะ แม่หมูว่ามันเงินห้างเนาะค่ะ สร้างสามเสียนเนาะค่ะปู ค่ะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นชุดสรุปเนาะค่ะ 471 71 แล้วก็แนวทางเลขล่างกับ 35 กับ 36 เนาะค่ะ เน้นที่ 35 เนาะค่ะ แนวทางเลขบนก็คือเน้นที่ 71 เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขนั้นจะเข้าจะหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ